Overdrive Drum Fact
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทาวินเสถียรกิติ ชื่อเล่นชื่อโซกูดครับ อายุหกขวบครับ ตอนนี้เรียนที่โรงเรียนเด่นล่าครับกำลังจะจบอ สาม ครับ ที่บ้านมีกลองไฟฟ้าก็เลยอยากลองตีครับ ชอบแนวร็อกแล้วก็ป๊อปแล้วก็เอ่อ ฟังครับ ชื่อโทบินใน YouTube ครับ อืม แยกประสาทได้ครับ ดีใจครับ ก็กลัวแล้วก็ กลัวอยู่ค่ะ ซ้อมเยอะๆนะครับ ตีไม่ซ้ำจะไม่ได้ มาชมงาน Overdrive Drum Fact ครั้งที่ หก เยอะๆนะครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น Siam Paragon สมาคมศิลปินไทย OVD Present งานประกวดการตีกลองแห่งประเทศไทย Overdrive Drum Fact หก กล้าที่จะฝัน ใจมั่นที่จะทำ แชมป์คนต่อไปอาจเป็นคุณ ชิงถ้วยและเงินรางวัลรวม หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท รุ่น Kid อายุไม่เกิน แปด ปี รุ่น Junior อายุไม่เกิน สิบสาม ปี รุ่น Open ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดเพศ เชื้อชาติ และการศึกษา สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สอง สาม หรือ LINE at ovdcoin สนับสนุนโดย Overdrive Drum Fact หก แชมป์คนต่อไปอาจเป็นคุณ